ให้เราได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งการแสดงต่างๆนั้นมีประโยชน์สำหรับการเรียนรู้โลกของเรานะคะ ว่าโลกของเรานั้นมีความกว้างเพียงใด เราไม่ใช่แค่อยู่ในแค่ประเทศของเราค่ะ แต่เรายังเรียนรู้วัฒนธรรมอื่น ๆ เรียนรู้ความรู้ความเข้าใจแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ
ได้ถ่ายไหม
ตอนไหนตอนที่พี่
โอเคค่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะ
และต่อไปนะคะ พบกับทีมของประเทศศรีลังกาค่ะ มาในบทเพลงความฝันอันสูงสุด โอเค let's start from ศรีลังกา
โอ้ยบอกเขาอย่าไปยืน
ไปนะครับพบกับทีมเคเรรี่จาก Republic of Sakha Yakutia Russia. Please enjoy the show. เก้า กง แปดสี่หกเก้า กรุงเทพมหานคร และหมายเลขรถทะเบียน สี่ขอดแปดสองหนึ่งเก้า สี่ขอดแปดสองหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานคร โปรดขยับรถให้เราด้วยนะคะ ค่ะ และโชว์ต่อไปนะคะ พบกับโชว์ของ Sub s i s k i จาก Republic of Sakha Yakutia Russia. The next show from Sub s i s k a Republic of Sakha Yakutia Russia. Let's start. และขอเรียนเชิญทุกทีมค่ะ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก